จะอยู่ป่าหรืออยู่เขา หากเราจับมือไว้ เดินไปให้สุดปลายธรรม ก็จะได้ดังที่สิ่งปรารถนา ขอนำท่านสู่พระสายตะวันออก หลายคนยังไม่รู้ว่าวัดเขาบ่อทอง อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ก็มีหลวงพ่อโตที่ชาวบ้านนับถือเหมือนกัน คุณงามความดีของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวบ้านเป็นอย่างดี มีทั้งแร่เหล็กไหลซึ่งหาได้ยากในปัจจุบัน ขณะนี้มีหลวงพ่อใหญ่ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พระครูประหลัดสมภพ อินทวณโณเป็นเจ้าอาวาส และได้จัดงานใหญ่พุทธาภิเษกวัตถุมงคล เมื่อวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 และวางศิลาฤกษ์อุโบสถจตุรมุข วันเสาร์ที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 เช่นเดียวกัน ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือ ใครได้ครอบครองวัตถุมงคลรุ่นนี้ดีจริงๆ เช่น หลวงพ่อโตลงยาสีประจำวันเกิด เนื้อสามกษัตริย์ รุ่นหมดห่วง เหรียญใหญ่โตลงยา ขุนแผนมหาเสน่ห์ พระกิ่งโสธรหน้าหนุ่มหน้านาง สมเด็จปกโพใหญ่ สมเด็จปกโพเล็ก พระพุทธชินราชปกโพ ลูกอมสารพัดนึก สมเด็จโป้ใหญ่ แร่เหล็กไหล ภายในวัดยังมีพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ ผ่านไปมาก็ต้องเห็น เพราะอยู่บนยอดเขา
ขอเจริญพรอาตมาพระครูประหลัดสมภพ อินทวณโณ ปัจจุบันรักษาการอยู่ที่วัดเขาบ่อทอง ท่านอาจจะเห็นว่า เขาลูกนี้เป็นเขาของหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัดเขากระโดนกับเขาบ่อทองเป็นองค์เดียวกัน เดิมท่านอยู่เขากระโดนแล้วย้ายมาที่เขาบ่อทองเมื่อพ.ศ. 2496 ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่เขาลูกนี้ เขาลูกนี้เดิมชื่อว่าเขาหวายปอกเพราะมีหวายเยอะ ต่อมาชาวบ้านได้เห็นแสงสีทองก้อนใหญ่อยู่หลังเขา ก็คิดว่าเขาลูกนี้มีทองก็พากันมาขุดจนเป็นบ่อทองขึ้นจนปัจจุบัน หลังจากหลวงพ่อโตมรณภาพไปเมื่อ 2508 และทำการประชุมเพลิงจำ ไปเมื่อ 2519 เขาลูกนี้ก็เกิดการแตกแยกของกรรมการ และทรุดโทรมมาตลอด จนอาตมาภาพ พระครูประหลัดสมภพหรือหลวงพ่อใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกัน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้นิมนต์มา ที่เขาบ่อทองลูกนี้ ก็ได้ทำการพัฒนาขึ้น เพื่อจะให้รุ่งเรืองสมัยเหมือนหลวงพ่อโต เพราะหลวงพ่อโตท่านจะเน้นเรื่องการเรียน ฉันมาก็ได้เริ่มสร้างหอระฆังและปั้นหลวงพ่อโตไว้หน้าเขาทำการพัฒนาอย่างเร่งด่วนซึ่งญาติโยมจะได้เห็น และประจักษ์แก่ชาวตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ว่าตั้งใจมาพัฒนาจริงๆหวังว่าให้พุทธสถานอยู่ดี ก็ขอจะทำภารกิจเรื่องสุดท้ายของชีวิตในการพัฒนา พุทธศาสนา ก็เลยการทำโบสถ์ขึ้นมา และได้วางรากฐานได้วางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2555 ก็ได้ทำการวางศิลาฤกษ์โบสถ์เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมสุธีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 12 ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกต มาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ให้ ก็ตามรูปแบบโบสถ์ที่ท่านได้เห็นขึ้นอยู่ ช่วงนี้ก็อยากบอกบุญญาติโยมผู้ใจบุญ มาช่วยอนุโมทนาบุญช่วยร่วมสร้างโบสถ์นะให้สำเร็จลุล่วงเพื่อถวายแก่หลวงพ่อโต ที่วัดเขาบ่อทองตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ทราบข่าว และเพื่อนฝูงทั้งหมดที่สมัยเป็นฆราวาส ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอำนวยศิลป์ หรือ ไปรษณีย์ ที่เป็นผู้เพื่อนกันป่านนี้ก็คงจะเกษียณไปเยอะถ้ามีโอกาสทราบข่าว ก็มาร่วมกันทำบุญเนาะทำบุญสร้างโบสถ์ช่วยกันหน่อย ก็ขอบอกบุญไปทั่วๆสำหรับผู้มีใจบุญมีโอกาสได้มาร่วมสร้างโบสถ์กับฉันเพื่อสำเร็จลุล่วงไปโดยไว ก็สุดท้าย ก็ขอให้ญาติโยมผู้มีใจบุญทั้งหลายในปีใหม่นี้ ก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ คิดทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงสมประสงค์ เป็นโรคเป็นภัยใดก็ขอให้หาย และอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ก็ขออนุโมทนาบุญแก่ท่านทุกคน ที่มีจิตใจบุญที่ร่วมกันสร้างหลวงพ่อโตหรือ จะมาอนุโมทนาบุญ ที่วัดโดยตรงก็ได้ที่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองวัดเขาบ่อทอง ก็ในนามของหลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทวด และบุญบารมีที่เราได้บวชปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ขอมอบให้เป็นเกราะคุ้มภัยแก่ญาติโยมทั้งหลายผู้ใจบุญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอความทุกข์ทั้งปวงของท่านจงบำราศไปสัพพโรโควินัสตุ โรคภัยของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ขอท่านจงเป็นผู้มีสุขอายุยืนอายุวันโนสุขัง พลังสาธุเจริญพรสาธุ